ไก่เจ้ากับแม่ไก่กับเมื่อนเนี่ยมึงหลักกล้อง
วันนี้เป็นต้นไปแล้วกูจะฆ่า
ฆ่าเคย
ฆ่าจองจริง ตามไม่เตียงได้ เมียกบโจเหยียดปอมดีใจแก่ตายโหง
โอ้ยนกตู้หันไม่แจ่มเก้เปล่าๆเลย มันตรอมดูมึงไปเล่ตาบานกูว่างนี้ เหยียดปอมมันตั้มว่างนี้เหมือน ตึกระโย มาต้านแล้ว กูปลบมาตึงหน้าบ้านไม่ใช่กูจำได้ พอแต่เด็กบ้านเรามันลังกามุงจากขวากหมายไป ไอ้โต้มันตรอมมาเหลือดเหมือนที่โจเลย
เมื่อไหร่ไรก็
ที่โจ
ที่โจไรแล้ว
ที่โจแต่เหมือนแต่ โบนี้ก็ป้า เด็กไปนอน
ดีจอดเดี๋ยวมึง แหม่มที่โจ ก็อยากดีโจเจอ
ดีโจนั้นหัวเด็กขวาป้าดิม จอมขวาป้าอยู่บายแล้วกูว่างดิ บ้านกูมึงไปแล้วหนุ่ยเตรียมไปโต้ได้กับเมียกูขวาป้าดิ กว่าเบิ่มโต๊กปันเลือบาท
ไอ้โจ้อันโจกเบอร์ เตรียมได้กับเมียมึงโจกเบอร์ไอ้โจ้อัน
โต๊กเบอร์ปันเลือ เมียกูไอ้โต๊ว่างนี้กว่าป้ามจอมไม้มันเป็ดแล้วตบใจเลยมาต้านนะเหลือ แล้วไปเล่เมียกูว่างนี้ ปากแดงแปรบ
เมียมึง
ว่ารถเครื่องนี่มันเจอรถเครื่องไว้กูกันหนึ่งเลยแล้ว มันเจอไม่แต่ว่ากูไม่ใจเก้ได้กูป้าไปเปลี่ยนเนี่ย
ปันปลื้อจะเก้ไม่ได้ไม่รอยเก้
ปลื้อเนี่ยมันติดอยู่กับมือข้างเนี้ย เพราะมันเจอรถอย่างกราด อันนี้กูย่ำกราดไม่ได้ก้าไหวป้าไปเปลี่ยน
ไอ้โจ้มันเจอไอ้มึง
มึงไปเล่บ้านเราตู่ตัดปัดลมขวาป้าว่าห้องเครื่องห้องเครื่อง
ไอ้โจ้นี่จ้างไง ป้า โจกเบอร์นายโจ้อันนายเตรียมได้กับเมียมึง
เรื่องว่านี้จะปล่อยตีมันโต๊กไอ้จ้ามตัวเนี่ยว่า โต๊กปั่นเจ็ด
ปั้นเจ็ดเธอ
และตีเล็กลอยเหลาอ่ะ ลอยเป็นเบิ้ล เนี่ยมันว่ามันเจอเตะไว้กูปลูกบังกุดเยที่ปลายเหลา
ไอ้โจ้อันเจอไอ้มึง โจกเบอร์พอได้กับเมียมึงไอ้โจ้อัน เย็ดปลอมเลยต้องใจมันไม่เจอเบอร์มั่งหายเถอะ ตามเลยที่ใจมันเจอเบอร์มั่งไอ้ต้องปลือโรมันนะเย็ดปลอมนอนหน้าควันเลยไม่กันแล้ว
แต่มันต้มกันจริงกว่าป้าดิ เมียกูไก่โต้อันน่าเลือดกว่ากูมาตึงก็นอนกำลังนอนต้อนอกกัน กูใจกูมั่วแต่ว่า กูมาตึงกูปนไปอาบน้ำ กะกูว่าน้อยๆก็โยกันแล้วก็โยกัน ปีก็ไม่ใจเอาเปรียบไร กว่าป้าเลยโต้กดข้าวไว้กูไอ้นู่นนุ่ยกว่าป้าเลยตำกับข้าวว่าเลือด สุดยอดเลย
ไอ้โต้ทำกับข้าวให้มึง
เออ แล้วมันตำกับข้าวเลือเจือ แล้วหมูขี้ปลาไอ้นุ่ยมันออก
หมูขี้ปลา
เออ แล้วมันโรดไรไรต่อไรไรว่ามันสุดยอดเลย กูไม่เคยกินแต่ไหนมาก่อนเลยกับข้าวปะนันกว่าบ้าไป แล้วอ่านมาต้านไปว่าดวงเนี่ยนุ่ยกว่าป้าไอ้โต้มันตำแหละมัน
แหม่ม ดวงจำใจเคยทำมันเพ่
กูติดใจกว่าป้า กูรักมึงจ้าวะ
รักไอ้โต้
เออ
ถ้าเมียมึงไม่เอาแล้วให้ได้กับเมียกูสักปักนะเท่งนะ
แล้วไอ้มึงปลื้มเขารักกันที่ตายห้องอยู่นู่น กูยายมึงปลื้มเราก็
ร้องนี่เท่ง
เดี๋ยวเลยกูไม่นุดเดตีเด้ เนี่ยจังหวะมันลบไปวันนี้ตรงเบียร์หมายกูทักแท้เหล่า
ใจอะวะ
มันนี่ดาวรถกระบะให้กูเหล่า ทีนี้มันให้กูขับรถกระบะมันลงทุนให้กูขายของ
ไอ้โต้ลงทุนให้มึง
เออ
เออไปยิงไอ้ตองวะ
อย่ายิงปลื้อ
ให้มันได้กับเมียกูสักปักนะเท่งนะไอ้โต้
อันเดียวแต่กูไม่รุดเดตีเด้
ได้ไอ้แรมึง เหยียดหมอยมูบัสนี่คนแปรตองนั้น เบอร์ไรอะว่าเจอมันได้
ก็เบอร์ไอ้ตองนั่นแหละบอกไอ้โต้ไป
ไอ้เหยียดแม่มเลยจะไม่เจอกันแล้ว เหยียดแม่กินเหล้าไม่เมาเลยไปยิงไอ้ตองว่า ทำอะไรพี่หนูนุ้ยกินเหล้า กินเหล้าไม่เมาเลยไปยิงไอ้ตองง่ายเหลือ เนี่ยที่มันเจอไม้ขวด
เปิดดูดก่อน จ้าหน่อยเมาตังอยู่นู่นหน่อยไม่เมา
กินเหล้าขวดถึงไม่เมา
นายเอ็นไหวไปกับเด็เลย
ไปกับแต่กินเหล้าก่อนกว่าป้า โยจำพี่ไรจริง
มึงอีเมาตังอยู่ไอ้หนุ่ย ไม่เมาไอ้เจ้าอย่าดับกูกินเหล้าขวดถึงไม่เมา
กินเหล้าตีก่อน เอาเจ๊ เอาได้นี่
ไม่ใช่กูกินเหล้า
ไอ้ไรก็ว่า
ผมไม่ใช่กูกิน
ว่า คนใจมาไรไม่กินเหล้า หนวดออกตำหยิดเมม
แลงไงดีไอ้หนูกูอีตบปอน ปิดนิดแล้วกูแล อีเมาตังย้อน
ไม่เมากับ อย่าจับผมกินเหล้ากลมหนึ่งไม่เมาจริงกว่าป้าเดี๋ยวกูไปยิงไอ้จ้องง่ายเหลือด กินเหล้าทีก่อน เดี๋ยวจ่าจ้องตีได้เดี๋ยวกูยิงเดียนเลย มึงไม่ปากกู ไปเลยปุ่น เลยไปยืมก็นั่งเจิดไปเลยสักบอก เดี๋ยวผมจ่าจ้องตีได้เดี๋ยวกูยิงเดียนกว่าแพ้ไป
อีเมาจริงกว่า
ไม่เมา คนเราไอ้เด็กหมดแล้ว นะโจ้นะ หมดแล้วชีวิต เมียกับโจจะเลิกกันแล้ว หมดแล้วชีวิตกู กูยอมรับ ไม่เลือกใครแล้ว ยังแต่มึงคนหนึ่งแล้ว จริง คนเรานะโจ้นะเปื่อนได้กับแม่ก็เรียกพ่อเลี้ยง เปื่อนได้กับพ่อเรียกพ่อเลี้ยง เปื่อนได้กับน้องสาวเรียกน้องเขย จริง ถ้าเปื่อนได้กับเมียเรียกอะไร จักรู
ศัตรูไม่ใช่จักรูไอ้เปรต
จริงหมดแล้วชีวิตกู กินเหล้าที กินเหล้าที
มึงเหล้าที่กดปืนนั่น เจ็ดผมมึงก็ปืนได้ตาย
หมดแล้วชีวิตกู ไอ้เจ๋ง เรือ มึงอย่าทุ่มกูนะเจ๋งนะ กูไม่เลือกใครแล้ว เลือกแต่มึงคนหนึ่งแล้ว
เอาหลงเอา อย่าเห็นว่าไม่มอง
ไอ้เปรตเจ๋ง รูปร่างไอ้ที่จะเหยียดเมม
เห็นว่าไม่มอง
ไอ้แม่ของกูกินก็ไปเวอร์เลยฮะ หมดแล้วชีวิตกู ยังแต่มึงคนหนึ่งแล้ว ไอ้เจ๋ง รูปร่างไอ้ที่เลยจะเหยียดเมม
กูไม่ได้มานั่งรูปร่างไอ้มึง อยู่
มึงจำเลยนั่งโพดไอ้เจงว่านั่งเจิดลบแล้วไหม
เปลือ
แต่ว่ากูเจ็ดปันปลือมึง บอกนั่งเจิดกันนะเจงนะ
บอกว่าเปลือ
ว่าดินเด็กข้างวัดควนดาแกเจ้าสมมติว่ากูจะปันปลือให้แกแบ่งให้ลูกกูให้เต่าเต่าเต่ากันกัน ยายเด็กมันจะรบกันแล้ว
ดินก้อย
ไม่รู้
งอ เลยนึกว่าดินมึง
แต่ถ้าดินกูกูปักใจแก
กูว่า
ร้อยร้อยร้อยทีนี้ร้อยร้อย ขนาดเรามีเด็กเจ็ดปากให้เรียบร้อยร้อยร้อย
ได้เหลืองเลยกูว่าเตียน ไปเลยลูกเลย แต่การที่เตอไปในครั้งนี้นี่นะ ถ้ากว่าควาใจไม่รับให้เตอครับเหมือนนะลูก ค่ะคุณพ่อ ลูกลาคุณพ่อและคุณแม่ไปลูกก็ให้เตอเดินทางโชคดีค่ะไปลูกก็เรื่อย เดินทางแลดีแหละเร่โบรถเครื่องโดยสารนี่จีบเอาค่ะ ไปนุ้ย น้องเรื่อยๆไปแล้ว
เดี๋ยวไปไง
เล่นว่าไปยิงไอ้ตอง
เดี๋ยวจะก่อยไปได้ไหม
แล้วก่อยไปปลื้อ เล่นว่าไปยิงไอ้ตอง
ถ้าก่อยไปต่อเจ้าเลย
แล้วไปปลื้อต่อเจ้านู่นน้องเรื่อยๆไปแล้ว ราดอนอยู่เหล็กเดียว
เดี๋ยวถ้ากูไม่ยิงเนี่ยมันกีที่แม่ได้มึง
ก็ให้นู่นนุย เล่นไงดีแล้วกูตบปนั่น
วันนี้ว่า
เปลือ
ถ้ามึงตายตรงมึงยิงให้กูกัน
ช่วยกูกันดัน ได้ติดร่างเรื่องเปือนเหล่า
มึงรับปากกู ว่าถ้าสมมติว่ากูตายตรงที่ไหนมึงช่วยยิงให้กูกันละ มึงยิงเดียนกูก็เฉียดก็
โอ้ปักเขียดก็แล้ว แต่กูยิงตั้งไว้แล้ว ไปน้องได้เลยไปแล้วนู้
ไป
ยกขึ้นนะ เอา
ใจไรวะน่ะโจว่าเตือนวะ
เนี่ยนี่ปรัดใจปุกปูนจันแตกแล้ว
นี่พี่น้อง พ่อปนี้พี่น้อง ก็ไปไรวะเตือนวะ เรามีความทุกข์ พึ่งไรได้ พึ่งอยากให้ใจปุกปูนก็ไม่ได้
เลยพึ่งอยากให้ใจปุกปูนแกใจหรือแกกินอะไร
ไม่ได้จนได้เหลือกว่าป้า จนจำผมไปเลยนะเจ้านะ แต่ผมจะจองแต่ผมฆ่าก็เหลือ แต่กูจะฆ่ามัน จนจำผมไปเลย จนก็เหมือนกัน ผมไปจากนี้ จนไอ้ที่ว่าไอ้กูเจ็ดแม่มอย่าแรงมัน
เอา เมาแหลงไม่ถูกแล้ว ผมไปก่อนกับน้าโจ้น้าที่ ไปเลยเท่ง เล่เล่อีดีเลยกันครับ ผมไปก่อน ไม่ได้ เดี๋ยวปล่อยไอ้หนูนุ้ย เดี๋ยวเดินกลางถนนแล้วรถอีชนก็นึกว่าลูกงัว ผมไปก่อน แล้วน้าที่ยังใบผ่านสัก 100 ก่อนเด้อ เพื่อว่ายังใบผ่านสัก 100 อยู่ นี่อาซายังอยู่สัก 100 เลย ใบผ่านสัก 100 ก่อนน้าที่ เอานะ นายเท่ง เอา ขับไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวไหนใบ 100 อะ คอยมาเคลียร์กันเว้อ อ๋อ นาน ปันนั้นเป้เว้ย ว่าอยู่บ้านเรากันแล้ว พอแล้ว จะยังโลกนี่ปืนนี่ไปยิงเพื่อน เรายิงกับพี่ไรลืมไว้นี้แล้ว เอาไว้ก่อน โอ้ ยังแกนได้เลยคนเลย ยังอยู่แก่กึ่งขวดเลย เด็กก็ไปลาวเว้ย จอบนักหนา งอขณะนี้นำลูกยา งอหรือซื้อมาพอ ขณะนี้นำลูกยาซื้อมาพอ นวลละออเรไรนอง แล้วเติดสาวมองนักหนา ยกลูกน้อยกองกับประทับบาแล้วกานดาเดินร้องไห้ แล้วเไปสืบใจผู้สามี งอกันดาแต่ร้องไห้ งอไปสืบใจ ผู้สามี งอเด็กเด็ก น้องอย่าโช แล้วน้องอย่าโอกันเลยเจ้า ไงต้องเศร้าหน้าเศร้า ในเมื่อหน้าเบามาสู้นาย โนเมื่อหน้าเบา มาสู้นาย ขวาชาย นี่เรไรตามพระองค์มาแล้วจ้ะ เรามีลูกด้วยกันตามที่พระองค์ทรงปรารถนา แล้วทำไมบัดนี้1 ปีแล้วที่พระองค์ไม่กลับมา พระองค์อยู่ที่ไหน นี่เรไรพร้อมหนูนุ้ยและแท่งตามพี่มาแล้ว พี่ชายอยู่ที่ไหนมารับเรไรไปด้วยจ้ะ โง่ใจเออใจจ้า ผู้ใจกาผู้ใจ งอเมื่อรักไก ติงไง ใจปีลืมนายลง งอเรกรักกันสัญญา น้องบอก ว่าไม่จริง หรือพี่บอกว่าไม่จริง แล้วรักไม่จริงพี่จากไป ขณะที่ใหญ่ลง แล้วขณะที่ใหญ่ลง งอแอ งอแออย่าร้องสิลูก งอแออย่าร้องสิ เธอหิวนมใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่เจ้าหนุ่มไม่ดื่มนะจ๊ะนี่ลูกอย่าร้องสิ แล้วเมียอยู่หลังนางวิโยค แล้วมีแต่เศร้าโศกทรง พี่มีสงสารบาง มาว่าหรืออย่างไร พวกก็อยู่ดีๆ รักนี่ใจสด ปบรถผู้หญิงสาว พี่ติงเมียสาวกันใหญ่ โนติงเมียสาวกันใหญ่ เรไรเธอร้องไห้ หยดแล้วหยดเล่าที่น้ำตาของเธอไหลออกมา ลูกร้องให้คราใดอดที่จะหลักน้ำตาไม่ได้ เหมือนว่าลูกกำลังร้องให้เรียกพ่อ และพ่อเขาอยู่ที่ไหน เรไรกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ครับ แล้วเดินทางไม่ถึง แล้วถึงพระโนไทย แล้วหน้าใหญ่ติดตาม แล้วตามมากกว่าใจ เดินทางติดตาม ตามมาสามี งอนางตามมาสามี งอตั้งคนดีเปลี่ยนจาก งอผมจากควักดีใหญ่ งอจะตั้งสักทีแล้วเปลี่ยนจาก งอผมจะควักนิยาย นะครับพี่น้องก็เอากันเพียงอ้อมปากอ้อมคอ ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็กระผมทำการแสดงนะครับ ก็ตี 7ตอนนี้ก็ตี 10 ครึ่งนะครับก็ถือว่า มีโอกาสพี่น้องสนใจก็ติดต่อการแสดงกันได้คืนนี้กราบขอบพระคุณนะครับหลวงโขนและก็ทีมงาน โป้เท้า และพี่น้องผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ยังนั่งให้กำลังใจกันอยู่นะครับ คืนนี้มีข้อผิดพลาดมากมายนะครับ ผมจะนำไปปรับปรุง ให้ดียิ่งขึ้น บนใดที่ล้ำเลิศบนใดที่ประเสริฐก็ให้เกิดแด่พ่อแม่พี่น้องให้พี่น้องเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ จากกระผมและคณะหนังปิ๊กลูกทุ่งบันเทิงและทีมงานโป้เท้าสวัสดีครับ